Hey.
สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในรายการบัวศรีishappy ค่ะ วันนี้ได้ช่างแต่งหน้าประจำตัวมา เป็นแขกรับเชิญค่ะคุณแพรวค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดูจากหน้าตาแล้ว
อุดมสมบูรณ์ปะ
อุดมสมบูรณ์มากๆ
ผักเต็มที่หมูเต็มที่
เราจะไม่ทำอะไรเลย เราจะให้คุณแพรวเป็นคนทำ มันก็ดูยากป้าดูเครื่องดิเยอะมาก
ไม่ยาก
อ่ะบอกก่อนวันนี้จะทำเมนูขนมจีนน้ำเงี้ยวค่ะ
ใช่ซึ่งแพลวทดลองทำมาแล้วว่าแพลวคิดว่าแพลวทำได้แพลวทำมาสามรอบแล้ว
คือพอรู้ว่าแบบแพรวจะทำขนมจีนน้ำเงี้ยวอะรู้สึกแบบอยากกินแล้วอะเริ่มกันเลยดีกว่า
บ้านเราอะเวลามีแบบรวมตัวกันเนาะ outing ส่วนใหญ่แล้วคนลงครัวคือแพลวทุกครั้ง
ถูก
ใช่ ถึงแม้เวลาไปต่างประเทศ ถ้าสมมติว่าได้ไปแบบโรงแรมที่มันมีห้องครัว ก็คือ
แพลวนั่นแหละ
แพรวจะเป็นแม่ครัว
แพลว ขอทำทำยำยำมาม่า
ใช่เพราะว่าทุกครั้งเวลาที่ที่จะไปอ่ะ แล้วแพรจะชอบส่งแบบพวกบ้านหรือว่า
เออ
location ที่บอกว่าที่นี่ที่นี่มีห้องครัว มาทำอาหารกันไหมเออไปทำอาหารที่ต่างประเทศอืม
เอาไหม เออไอขนมจีนน้ำเงี้ยวใช่ไหมคะ เราต้องทำแบบเขาเรียกอะไรอะเอาน้ำเงี้ยว
อืม
ผัดที่กระทะ ผัดเสร็จใส่มะเขือเทศแล้วค่อยเอาลงไปในน้ำแกง
อ่าฮะ อ่าฮะแล้วเราต้องใส่ผงวิเศษปะ
เดี๋ยวรอให้มันเดือด ไม่ใส่จ้ะเพราะอร่อยอยู่แล้ว
โอ้
ระหว่างนี้
แพลวกับบัวรู้จักกันมากี่ปีแล้วอะ
โอเค
โห
โหนานมาก
สิบยังอะ
น่าจะถึงถึงสิบแล้ว
สิบยัง น่าจะสิบ
ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ยี่สิบสอง
แพลวยี่สิบสองปะพี่โบยี่สิบสอง
เออยี่สิบสองยี่สิบสามประมาณนั้นนะ
บ้า น้ำแพลวอายุเท่าไหร่วะ บ้า
น้อยกว่านั้นแพลวแกห่างกับฉันไม่เยอะแกไม่ต้องคิดนาน
เออว่ะอ่ะงั้นแพลว
แกจะเอาเท่าไหร่หรอสิบแปดเงี้ยเหรอ
งั้นแพลวยี่สิบแพลวยี่สิบแพลวยี่สิบเพราะเราห่างกันสองปี
เออ เออ
ระหว่างรอน้ำเดือด
ระหว่างรอน้ำเดือด
เราก็จะมาหั่นมะเขือเทศกัน
มะเขือเทศ
อันนี้เราใช้
หมดเลยเหรอใช้หมดเลยเหรอ
ใช่
ฮะ
เอาเดี๋ยวหั่นก่อน
โอเคหั่นยังไง
มะเขือเทศสีดานะคะ หั่นครึ่งก่อนพี่บัว
หั่นอย่างนี้หรือหั่นแนวนี้
ไม่ไม่ไม่แนวตั้งใช่ใช่
แนวนี้ ครึ่งหนึ่งเลยแค่นั้นเหรอ
ใช่หืมมีดคมเชียว
โอ้โหขนาดมะเขือเทศหั่นไปยังไม่แค่นี้ครึ่งอีก
ครึ่งอีก ครึ่งอีก เดี๋ยวช่วยหั่น
เป็นส่วนสี่เหรอ
ใช่ เพราะว่ามะเขือเทศมันใหญ่
อ๋อ โอเค
เราช่วยหั่น
ระวังหั่นมะเขือเทศเพราะว่าเยอะมากต้องตัดเยอะมาก
แต่ตอน
เราจะวัด
ได้
skill ความรู้ใจนะคะ
โอ้โห
แพลวกินกาแฟอะไร
แพลวกินลาเต้ที่เป็นแบบ soy milk
ถูกหรือไม่
คือแพลวไม่กินนม
ใช่
แล้วพี่บัวกินอะไร
แพล
พี่บัวกินชาเขียว
แพลวแพลวอย่าคิดนานแพลวเปิดร้านกาแฟแล้วเราสั่งกาแฟบ่อยมาก
เขาถามว่าชอบกินกาแฟอะไร
ชอบกินกาแฟอะไรกินชาเขียว
เอาก็หลังๆพี่บัวสั่งชาเขียวส้มกับชาเขียวน้ำมะพร้าว
ไม่ปกติเรากินกาแฟแพลว
อเมริกาโน่ fruity
เออ
ใช่ป่าวะ
ใช่
อาหารจานโปรดของพี่บัว
โอ้โหไม่รู้หรอกงั้นอะ ไม่รู้หรอก
เมนูอะเมนูที่กินบ่อยเมนูที่กินบ่อยอะ
อะไรอะหมูสามชั้นเหรอ
อุ๊ยแรง ใช่
เออถ้ากินปิ้งย่างก็ต้องแบบเบคอนหมูสามชั้นหนึ่ง
เออคอหมูสามชั้น
อืม
เนื้อเนื้อล้วนไม่กินค่ะ
ใช่
คือหม้อนี้เราเราจะทำกินกันทั้งหมู่บ้านเลย
ใช่เราเตรียมถุงแกงมาตักแล้ว
แต่ปกติอะน้ำเงี้ยวอะก็ไม่ค่อยได้กินนะ แต่คือเหมือนเคยกินแล้วเป็นประสบการณ์ที่ไม่ดี รู้สึกว่าแบบกินแล้วมันไม่อร่อย
เฮ้ยกดดันแล้วอะพี่แพร
เออ เรา ไม่เดี๋ยวก่อนคุยอยู่
เฮ้ย
เป็นประสบการณ์ที่ไม่ดีกับน้ำเงี้ยวก็เลยไม่ค่อยกินเพราะคิดว่ามันแบบมันไม่ใช่รสชาติที่ถูกปากเราอะไรเงี้ยแต่ว่าหลังจากที่ได้กินของแม่พี่แพรทำแล้วหลังจากนั้นนะคือการเปิดประสบการณ์ความอร่อยของขนมจีนน้ำเงี้ยว
อืม ใช่
เออ
ของแม่พี่แพรเด็ดจริง
ใช่แม่พี่แพรอร่อยจริง คือทุกครั้งที่แม่พี่แพรทำอะทุกคนจะเหมือนแบบว่า ขอขอจากบ้านพี่แพรอะบางคนแบบไกลมากไกลมากขับร่ถไปเอาเลยสมัยก่อนอะเออเดี๋ยวนี้ส่งแก๊ปได้ก็คือส่งแก๊ปอะไรอย่างเงี้ย
ใช ใช่แม่พี่แพรก็จะจัดเป็นเซตให้เนาะ
อืม
ตอนนี้น้ำเดือด
น้ำเดือดแล้วเราต้องใส่กระดูกหมูลงไปใช่ไหม
ใช่พี่บัวอะไรโอเค
นี่ปะ
ใช่ระวังนะ
กลัวเหมือนกัน
อู้กลัวกลัว
เหมือนไปอ่านมาว่าน้ำเงี้ยวอะมันต้องใส่ถั่วเน่า
ใช่
แต่คราวเนี้ยคือแพลวไม่ได้ใส่ใช่ปะ
ใช่ของแพลวเป็นสูตรแบบไม่ใส่ถั่วเน่า
แต่ว่าจริงๆของแต่ละจังหวัดอะคือน้ำเงี้ยวอะมันเป็นของภาคเหนือใช่ปะแล้วเราเหมือ่นไปอ่านมาว่าของแต่ละจังหวัดอะเขาก็จะใส่วัตถุดิบไม่เหมือนกัน
ใช อืม
อย่างของเชียงรายอะจะใส่ถั่วเน่าเชียงใหม่อะใส่กะปิ
ใช่
อะ
อ่าใช
เออเราแพ่ร่อะใส่ปลาร้า
ส่วนเราคนภาคกลางไม่ใส่อะไรเลย
เออ ไม่ใส่อะไรเลย นี่คือหมูสับใช่ปะ
ใช่
ตอนซื้อของอะก็แบ่งกันซื้อคือแพรเอาจริงๆทั้งหมดเนี่ยแทบจะเป็นแพรวเป็นคนจัดมาบัวซื้อแค่เนื้อสัตว์
อืม ใช่
แล้วก็เลยโทรไปถามแพรว่าหมูสับต้องซื้อหมูสับอะไร หมูสับคือหน้าตาเป็นยังไงหรอ
พี่บัว พี่บัวโรมาถามว่าแพลวหมูสับหรือหมูปรุงรสหมูบะช่อใช่ปะ
เออหมูบะช่ออันเนี้ย
นัวนัว
ใหญ่ไปปะ
ใหญ่ใหญ่ไปใหญ่ไป
ต้องแค่ไหน
เล็กเล็กกว่านั้นใช่ใช่ประมาณนั้นใช่
แค่นี้โอ้โหกว่าจะปั้นหมูเสร็จทั้งถ้วยเลยนะแล้วก็คือตักแล้วก็ใส่ลงไปได้เลยค่ะ
ใช่
โอเค
อะ
สุดท้ายก็คือแตกอยู่ดี
โอเค งั้นต้องมือ
เหรอ
โอ้แซวแช่ดอกเงี้ยวมาแล้วเหรอ
ใช่เขาแช่ดอกเงี้ยวมาเพราะว่ามันแข็งอะอืมมันต้องแช่ข้ามคืนไม่งั้นกินไม่ได้เลยจ้า
ใช่ อะงั้นใช้มือแล้วนะ
มือโลด
แต่เหมือนมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเลยอะ
พอปะ
โอเคโอเค
ลูกบอลลูกบอล
โอเคได้
แม่อยากปั้นหมูไหม
ไม่อยากอ๋อพริกแกงที่แพลวซื้อเนี่ยมีส่วนผสมของกะปิแล้ว
อ๋อ
มีกะปิมีกระเทียม
แต่ว่าไม่มีน้ำตาล
ไม่มีน้ำตาลเป็นมีพริกแห้งหอมแดงกะปิกระเทียมเกลือ
เลิศปะ อืม ก็คือปรุงรสมาแล้ว
อ๋อ
ก็คือสมัยนี้เราก็ง่ายเพราะเรามีพริกแกงสำเร็จรูป
ใช่
ใช
ใช่เราไม่ต้องตำค่ะ
่
เหมาะกับบ้านคอนโดไม่ไม่ต้องแบบมีการโขลก่นะ
ใช
นี่ไงก็คือเขาเป็นแบบว่า
เขาเป็นครัวคอนโดเขา
ใช่ใ
ใช
เป็นครัวคอนโด่แพร
ช่เราไม่สามารถตำพริกได้
อืมหมูก็คือเยอะมากของแพร
หมูคือแบบ ถ้าเปิดร้านคือ
เจ๊งเจ๊ง
<laughs> เพราะหมูก้อนใหญ่มาก
ก็เนี่ยคือน้ำมันจะไม่เหลือแล้วเพราะว่าพื้นที่หมูมันกินไปหมดแล้วอะ
อันนี้เหมือนหมูโจ๊กอะเนาะใหญ่ๆอะ
เออจริงจริง
เอาเหรอไม่ถูกเหรอ
เออเหมือน
เอ้ย
งั้นเท่าหั่นเลือดเลยเนาะ
ได้
หรือพี่บัวจะหั่น
แพลวหั่นก็ได้ยังไม่เสร็จเลย
อ่ะ อันนี้เลือดไก่นะคะ พี่บัวโชคดีมากเลยอะที่หาเลือดไก่ได้
หรอปกติมันไม่มีเหรอเนี่ย
อืม
นี่คือหมูหมูทั้งนั้นเลยที่อยู่ในในหม้อเนี่ย
คือพอหมูมันแบบใหญ่อะเนาะ
อ๋อ
อ้าวโทษหมูใหญ่ว่ะ
โอเค หมูใหญ่
หิวแล้ว
เขาขายไอติมป่ะ นี
เธอ่ทำอาหารอยู่เธอต้องสนใจอาหารที่อยู่ตรงนี้
เราใส่แค่หนึ่งซองครึ่งหรือสองซองเลยไหมพี่แพร
สองซองเลยไหม
เนาะน้ำมันเยอะเนาะอ่ะสองเลยก็ได้
เออหม้อมันใหญ่
เต็มต้นเต็มต้นบีบี้ต้องสับปะไม่ต้องสับ
อุ้ยอุ้ยดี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 
อู้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เสียงที่คุณเคย
หรอมันจะเป็นแบบนี้ใช่ป่ะ
ได้เราต้องบี้บี้มันอะ
บีบี้ก่อน
น้องเอาอีกอันช่วยกันบี้มาอ่ะน้องบี้เลยสองมือ
อ่ะ เก่งมาก
น้องบี้สองมือ
เดี๋ยวช่วยจับกระทะ
คือต้อง นี่ไงกินกะปิมาแล้วเห็นปะ
ต้องให้มันแตกเหรอ
อืม
พอได้ความร้อนอ่ะ เออกินกะปิมา
ใช่ให้มันให้มันแตกๆแล้วก็แบบ
แต่สิ่งที่ยังค้างอยู่คือสิ่ง
ให้มันขึ้นมัน เอาเลยนะ
เอาเลย
นี่หมูเยอะเหมือนกันนี่แม่
ว้า
เยอะมาก
เยอะมา ก
แล้วคือเราก็ต้องต้องคลุกคลุกมันใช่ปะให้มันเข้าเนื้อกัน
ใช่คลุกๆใช่แล้วเดี๋ยวค่อยเอาน้ำซุปเทใส่นิดนึงอ่ะ
เอ้าสวยนะสีว่าไป
น่ากินนะแค่นี้ก็น่ากินแล้วอ่ะ
หอมเนาะ
เออ
เราเอาลงไปต้มเลยดีปะ
โห
ได้ค่ะ
เพราะว่าเขาน้องเขาก็แกนแข็งเหมือนกันอะ
เต็มที่
ได้
พี่บัวเอาลง
ใส่ลงไปในนี้เลยเหรอคะ
ใช่จัดไป
หมดนี้เลยเนาะอันนี้คือดอกงิ้ว
หมดเลยหมดเลยค่ะ เขาเรียกว่าอะไรเงี้ยวหรืองิ้วเงี้ยว
เงี้ยวเงี้ยว
น้ำเงี้ยวดอกเงี้ยว
เงี้ยวงิ้วอันเดียวกันนะพี่ว่า
บางที่ก็เรียกงิ้วบางที่ก็
อ๋อ
เออเงี้ยว
เรียกเงี้ยว
อืม
ก็คือมันต้องแช่น้ำเอาไว้ก่อนด้วยใช่ไหม
ใช่
ใช่เพราะว่าเขาจะเป็นแห้งๆเขาแข็งๆ
ตากแห้ง อืม
อ่าวันนี้ดูเป็นการทำอาหารอย่างจริงจัง
ไง
แน่นดูแน่นนะ
แน่นไม่มีพื้นที่ในการจะเอากระบวยลงไปเลยเพราะว่าหมูแน่นมาก
นะ น้ำดูไม่ค่อยมี
เฮ้ยมันเริ่มนุ่มแล้ว
เนี่ยใช่ รอแป๊บ รอแป๊บอุ๊ย
เห็นแพลวอย่างนี้นะคะ แพลวเป็นคนทำอาหารเก่งมาก แล้วเป็นคนเก็บบ้านสะอาดมาก
ฮะ
เดี๋ยวก่อน
เหมือนไม่อยากจะเชื่อใช่ป่ะ แต่ว่าใช่แล้ว
ทำอาหารเก่งมากนี่ใช่
แต่เรื่องเก็บบ้าน
เก็บบ้าน
แต่ แต่เรื่องเก็บบ้านจะจะบ่นตลอดว่าไม่มีที่จะเดินแล้ว
มัน
คือเขาว่าเก็บบ้านสะอาดแต่สมบัติเขาเยอะม
ไม่ทิ้งอะไรสักอ
เออ
าก
ย่าง
เออ
ทุกอย่างมันจะย้อนกลับมาอีกแฟชั่นมันจะวนกลับมาเสมอดังนั้นของแพรคือแพรคือไม่เคยทิ้ง
เออ
ไม่อยาก
เป็นพ่อบ้าน
ใช
ทิ้ง
่ แต่ก็บอกว่าไม่มีอะไรจะใส่
เออใช่
ตอนหลังนี้แพรพัฒนาถึงการเช่าโกดังเก็บของส่วนตัวจริงหรือไม่
จริงค่ะแม่ อันนี้เรื่องจริงไม่โกหกมันแก้ปัญหาไม่ได้ก็เช่าโกดังไปเลย เก็บของ
อ๋อแต่จริงๆแล้วน้ำเงี้ยวอะมันมันแปลงมาจากน้ำพริกอ่องนะ
อ่า
ใช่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 
เออ
เออ
อ่า
เฮ้ยแต่ทำไม่เคยทำน้ำพริกอ่องเลยอะ
ดูมีความรู้ไหมคะ
เมนูหน้าไหม
ทำกันบ้าน
ฮะ
เมนูหน้าไหม
น้ำพริกอ่องเหรอ
ทำกัน
อืม
เฮ้ยเราก็ชอบนะ
บ้านทำกันบ้านทำกันบ้าน
ชอบอะไรที่มันเป็นมะเขือเทศอะพี่แพรเขาเป็นสาวเชียงใหม่นะเจ้า
เรียนเจียงใหม่มาเจ้า
ใช่แม่พูดภาษาเหนือได้
อืมปะแรดปะแรดปะแรดพูดได้นิดหน่อยพูดได้นิดหน่อยปะแรดมันต้องมันต้องเละแค่ไหนถึงจะย้ายลงหม้อคะ
อะไม่ได้เหรอ
อีกนิดนึงอะ เนี่ย นิดนึงค่ะ เนี่ยมันมีอันนึงแบบบางอันเละแล้ว
อ๋อคืออยาก
อ่า
สุด
ให้มันดูเป็นอย่างนี้
ยุย
ใช่นิด
ใช่ไหม
ยุยเนื้อไปเปื่อย
นึงใช่ บางอันมันยังแข็งอยู่
เละแล้วนะ
โอเคโอเค ได้ ให้พี่บัวตัก
เธอมันหนักมากเลย
ใช่กระทะเขาหนัก
อะ
อันนี้ร้อน อุ้ยกลัว
หนักปะ โอ้โหแน่นมากอะ
ดูดีมาก
เลิศนะ
แต่ตอนเนี้ยยังเหลือเลือดไก่อีกนะ ที่ยังไม่ใส่ลงไปเลย
ไม่มีพื้นที่แล้วเนี่ยเต็มมาก
เลิศอะ
อ่าสีดูเดือด
เปิดเปิด
สี
เปิดไฟ
สีได้อย่าง
สีดี
อย่างใจแถวยัง
เร่งไฟ ได้ค่ะ นี่หนูว่าได้แล้วนะ แต่เดี๋ยวตุ๋นก่อน เพราะเดี๋ยวมันใส่ไปเป้าพี่แพรพอละ
แล้วเราชิมได้ยัง
ชิมได้
รอรอเดือดก่อนไหม
แล้วเดี๋ยวเราต้องใส่น้ำปลากับน้ำตาลเพิ่ม
อ่
เลิศ
เพราะมันน่าจะมีแบบรสเออ
าต้องปรุงรสนิดนึง
มันจะมีแบบรสเผ็ดกับรสเค็มอย่างเดียว
อ๋อ
ใกล้ได้กินแล้วกู
เออ
อุ้ยดูดีมากเลย
เหลือ ประเด็นคือเหลืออันเนี้ย เราไม่มีพื้นที่แล้ว
ขอชิมแบบน้ำที่เป็นปกตินี้ก่อนได้ป่ะอยากรู้
ชิมได้ ชิมได้ ยังไง
โอ้โหเผ็ดมาก
เผ็ด เผ็ดนำเลยใช่ป่ะ จริงเหรอ
เผ็ด
อีกลูก
อะ คนคน
ใส่น้ำตาลหน่อยจัง
หรออะให้ชิมก่อน
ไม่มาชิมก่อนชิมก่อน
มะเขือเทศเราหวาน
ยัง
ได้แล้วพี่บัวหวานช้อนเดียวหวานเลยอะ
หรอ
อืม หวานปะ
เออหวานแล้ว
ออกหวานแล้วนะเออ
หวานแล้ว
ใส่แล้วนะ
ใส่เลย
กระเด็นไหมนะ
เอามาแล้วน้ำมันก็คือใส่ได้ไม่เป็นไรใช่ปะน้ำไก่อะ
อืม ได้แหละ เพราะแพลเทออกแต่แรกแล้วอะ
เสร็จแล้ว
เออเนี่ยเสร็จแล้ว
เปิดไฟแดงอีกรอบแล้วก็ปิดฝาดับไฟปิดฝารอให้มันระอุนิดนึงแล้วค่อยกินเนาะ
หลีหลีให้สิบเต็ม
ยังไม่ได้กินเลย
อืมกินพร้อมหมูหมูก้อนใหญ่มากเลยว่ะ
จริง
หนึ่งสองสาม
อ่า
เป็นไง ได้ไหม
ไม่พูดแล้ว
อร่อย อร่อยเลยอ่ะ
อืม หมูนุ่มนะ
หมูนุ่มมาไม่แข็งใช่ไหมเออตอนแรกกลัวว่าจะแข็งแต่เพราะเราซื้อหมูแบบ
ไม่แข็ง อืม
มีมัน
หมูแบบมีมัน ถ้าไม่มีมันก็อาจจะแข็ง
ใช่ อืม
อร่อย
อืม
เผ็ด เผ็ดไปหน่อยนึง แต่ว่าเป็นความเผ็ดที่แบบมันมันก็กำลังอร่อยดีอ่ะ
เป็นความร้อนแรงที่ทนได้
อืมกินกับมะเขืออร่อย
อ่า
อืมอร่อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยให้คะแนนตัวเองด้วยบุ๊กพี่แพลว
ง่ายนะ
ให้คะแนนตัวเองด้วย เท่าไหร่รอบนี้ เท่าไหร่รอบนี้
ให้คะแนนตัวเอง
เฮ้ยให้คะแนนบัวหรือตัวเอง
ต้องให้คะแนนพี่บัวหรือเปล่า
ฮะ
เออให้คะแนนพี่บัว
ให้คะแนนเราทั้งคู่เพราะว่าเราทำด้วยกัน
อ่ะ 9.5 ก็ได้
เอ อ ไม่เก้าจุดเก้าเก้าอ่ะ
9.99 ไปเลย อร่อย
อร่อย อร่อยจริง ฝากท้องได้ มื้อนี้จะจบที่น้ำเงี้ยว
อ่ะ อ่ะอ่ะปิด ปิดรายการ
นี่ไง
หืม
เทปนี้ก็ขอบคุณแพรวมาก ๆ ที่มา
ยังเคี้ยวตุ้ยอยู่
จบแล้ว ยังเคี้ยวอยู่ อร่อยไม่ไม่อยากไม่อยากทำอะไรแล้วอยากกินต่อ ขอบคุณมาก ๆ ที่มาทำให้
อ่ะฝากผลงานหน่อย ช่องทางการติดต่อ Beauty with p a l
อืมฝากผลงาน
ก็มี IG นะคะ IG แพล at wearqpraew แล้วก็ IG แต่งหน้า Beauty with p a l ค่ะ ก็ถ้าใครอยากแต่งหน้านะคะ ก็ add มาได้เลย แล้วก็มีมีอีกอันนึงแพลเปิดคาเฟ่ชื่อ ATM Coffee Bar นะคะ อยู่วงเวียน 22 เยาวราช
ทอฟเฟิลอร่อยมาก
กาแฟก็อร่อย
ใช่
แล้วก็ไอจีขายของมือสอง
มาอุดหนุนกัน
โอ้ยมีหลายอย่างจังอะ
อ่ะเอ้ย แต่ใครของมือสองนี้ต้องแบบอุดหนุนหน่อยนะ เพราะบ้านจะมีทางเดินแล้วอะ
ชื่อไอจี
IG ชื่อตู้ล้นค่ะ
ขอบคุณค่ะ ไปกินแล้ว บ๊ายบาย เจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ
บ๊ายบาย
เหมือนแบบว่า เป็นประโยชน์ คือเขาไม่พร้อมที่จะทำงานแล้วเขาจะกินแล้วอะ
พูด